อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก มื้อนี้หนึ่งแรงมาผู้เดียว มาศาลปู่เต่า ศาลปู่เต่านะครับเด้อ ผู้ยิ่งใหญ่ งวดที่แล้วก็เป็นเลขหางประทัดมั่ง เพิ่นเข้าได้ส่องหรือจังใด เดี๋ยวสิส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้มาขอเพิ่นสองอย่าง เลขเซียมซีกับเลขธูป วันที่ 16 มกรา 2566 เท่านั้นนะครับนะ นี่อยู่ข้างหลังผมนี่ ปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ครับเนาะ ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม บ่เคยขาดประจำ นี่คือศาลปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมพาท่านผู้ชมมาหาเพิ่น มาขอโชคขอลาภเป็นปีใหม่บัดนี้ 16 มกรา 2566 เท่านั้น ปู่ ไปท่านผู้ชม ไปกราบไปไหว้นำผม มาผู้เดียวกับอีกท่านหนึ่ง ก็ท่านหนึ่งก็ไม่ใช่แปลงนั่นละครับ มา สวัสดีท่านผู้ชมเป็นทางการนะครับเนาะ มาขอพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิม ปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่นะครับเนาะ พ่อทองแหล่หวังว่าปู่เต่านี่สิให้เข้าอีกงวดวันที่ 16 มกรา 2566 ครับปู่เนาะ เอาจังๆ เลยเด้อบัดนี้ ปู่ ผู้ชม มาไหว้มาโน่นมานี่พร้อมพ่อทองแหล่ ขอเพิ่นครับ ลมเอ๋ยลม เจ้าคือลมดีแท้ จุดเทียนครับ จุดยากเด้อเทียน เพราะว่ามันลม ใจเย็นๆ นะลม ยามข่อยจุดธูปจุดเทียนเจ้าอย่าลมแม่ล่ะ มาท่านผู้ชม มาส่งจิตส่งหยังมาขอเพิ่นเนาะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ ศาลปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เคยโด่งดังมีชื่อเสียงมา 10 บ้านซาห้าบ้านลือมาแล้ว งวดที่แล้ว พ่อทองแลกับเอฟซี ผู้ข้าขอขอบคุณปู่เต่า ที่ให้เขาเป็นเลขหางประทัดหรือจังใดนี่ละเนาะครับเนาะ กะงวดสิมานี่ งวดใหม่นี่วันที่ 16 มกราคม 2566 ผมพ่อทองแลคนเดิม พาเอฟซีผู้เพิ่นลำบากมาขอโชคขอลาภปู่เต่า ขอสองอย่างครับ เลขเซียมซีกับเลขธูปเนาะ สองอย่าง ปู่จัดให้อันใดก็ได้ หรือเป็นเลขธูปหรือเป็นเลขเซียมซี พอผมพ่อทองแลคนเดิมกล่าวจบกะสิเชิญปู่มาหยิบเลขธูปและเลขเซียมซีให้พวกผู้ข้าเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับเนาะ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัววันที่ 16 มกราคม 2566 เท่านั้นนะครับเนาะปู่ ผมหวังว่าพ่อทองแลคนเดิมนี่หวังว่าปู่สิจัดให้พวกผู้ข้าหนีรอดมาเพิ่งเย็น ที่พึ่งสุดท้ายของพวกผู้ข้านะครับเนาะ คือปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ ฮู้เห็นเคยให้เขาสามโตจังๆ ชนิดแบบบ่ต้องเว้าถึง 919 สร้างชื่อเสียงมา บัดที่นี่กะปู่เต่ากะจัดให้ช่องพ่อทองแลคนเดิมให้ปังๆ สามโตตรงๆ จักเทื่อนะครับนะ เอาเป็นงวดสิมานี่ละ งวดวันที่ 16 มกราคม 66 เท่านั้น ปู่ ฮะ ผมหวังว่าสิเอาเป็นเลขเซียมซีหรือเลขธูปนะครับเนาะ ขอสามตัว เลขท้ายรางวัลที่ 1 เท่านั้น สองตัวครับ สาธุ มาท่านผู้ชม มา ปู่ มาหยิบเลขธูปให้พ่อทองแหล่คนเดิมครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 เท่านั้น ขออันเดียวครับ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ขออันเดียววันที่ 16 มกราคม 2566 เนาะ เชิญครับท่าน อันเดียว ปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ หล่นแล้วครับ ปู่เต่าหยิบให้อย่างไวเลย หยิบให้พ่อทองแหล่ก็จุดอย่างไวคือกัน ลม ลมเอ้ยลม นะครับเด้อ ลมแฮง ปู่อย่าจ้องหน้าผมหลายครับ ผมย้านครับ เหลียวไปเงยหน้าขึ้นก็เห็นแต่ปู่เหลียวเบิ่งหน้าพ่อทองแหล่คนเดิม ผมย้านอยู่เลยครับ กลางเว็นก็ซามปู่ มาผู้เดียวกับอีกท่านหนึ่ง มีแป๋ง รู้จักมีแป๋งไปปู่ เข้าอยู่ครับ ถืกอยู่ครับ 8558 มีอยู่ นี่มาขอเพิ่นใหม่ก่อน ครับ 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 มาท่านผู้ชม มาเบิ่งกันนะ ให้มาหยิบเลขเซียมซีให้ท่านผู้ชม FC หรือพ่อทองแลนะครับเด้อ มา เลขเซียมซีปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ มาหยิบให้พวกผู้ข้าวันที่ 16 มกราคม 2566 เท่านั้น ขอเทื่อละไม้ พ่อทองแลคนเดิมสิเขย่าสามเทื่อครับท่าน ขอเชิญปู่มาหยิบเลขเซียมซีให้สามไม้ แต่ว่าหยิบเทื่อละไม้นะครับเนาะ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 เท่านั้น วันที่ 16 มกราคม 2566 นะครับ เชิญครับท่านปู่ ผู้ยิ่งใหญ่หมายแรกครับ แดงแดงแดง หล่นไปแล้วครับ ปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่หยิบเลขเซียมซีให้พ่อทองแลคนเดิม ฮ่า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  5 ครับ หมายเลข 5 นะครับเด้อ เลขเซียมซี ปู่เต่าหยิบให้พ่อทองแลครับท่านผู้ชม อ่ะ หมายที่ 2 ครับท่าน ต่อจาก 5 นะครับเด้อ เชิญครับท่าน แดงแดงแดง หมายที่ 2 ปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ หยิบให้แล้วครับ 7 ครับท่านผู้ชม ร่วมกันเป็น 57 นะครับเนาะ เอา อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ชม เอา หมายที่ 3 ครับท่าน ไม้ตัดสินเด้ปู่ ไม้ตัดสินใหญ่เด้บัดที่นี่ เลขรางวัลใหญ่เด้ เลขท้ายรางวัลที่ 1 เนาะ เอา ต่อจาก 57 มาครับ เอา หมายตัดสิน เชิญครับท่าน แดงแดงแดง ไม่ตัดสินปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่หยิบเลขเซียมซี่วันที่ 16 มกราคม 2566 หมายเลข 1 ครับ ร่วมกัน 571 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทาง ฟังเป็นแนวทาง 571 อันใดก็เกิดขึ้นได้ครับ เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูป แล้วก็ขอรอแค่แลจักหน้อย พอเป็นยากระสอกกระใส พอนอนหลับ เนาะ วางได้สนะ หมู่เจ้า เจ้าว่าคือข่อยบ่ ขอรอแค่แลจักหน้อย พอนอนหลับกินข้าวแซ่บ ตำบักหุ่ง ตำมะละกอ โอ้ย บ่แม่นตำบักหุ่งดอก ตำมะละกอ กับปิ้งปลารส ผักกระนองมา แก้วบอง เนาะ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งขอรอแค่แลนำผม แล้วก็เบิ่งเลขธูป แล้วก็ลากลับ ก็คือเว้าบางหันละ ลากลับไปหยัง ตำบักหุ่ง ผักกระนองมา ปิ้งปลารสใจ ไปเบิ่งขอรอแค่แลนำผม ขอรอแค่แล ไหนหางประทัด ให้เพิ่นเบิ่งกันนะ พอต้องแลครับ ไปล่ะ นี่ครับ 385 หางประทัดเลขปู่เต่า 385 โอ้ 46 อันนี้อันใดก็เกิดขึ้นได้ครับนะ อันนี้ของงวดที่แล้ว เขาครับ เลขเขา หางประทัด 385 สามตัวนี่ สองตัวกับ 46 ให้ท่านผู้ชมตัดเอา มาบัดที่นี่มีอันหนึ่งอีก พลาดบ่ได้ครับ ขันของอยู่ปู่เต่านี่ต้องส่องให้เบิ่ง นี่อันหนึ่งกับนี่ก็หางประทัดด้วยกัน อันนี้ออกเราไป ก็อย่าลืมอย่าพลาดคือกันนี่ 902 กับ 36 นี่ครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเท่านั้น เบิ่งเอา งวดต่อไปกะบ่แน่ 902 กับ 36 วันที่ 16 มกราคม 2566 นะครับเนาะ เป็นเกิดขึ้นได้เบิดครับ มา เฮ้ยนะ ยังไม่แปง
อ๋อ เจ้าว่าเบิ่งเลขอยู่เสาดิ
ไหนล่ะ
นี่ นี่ นี่
ไหน
เสานี่ เสานี่
นี่บ่
จ้า
โอ้ นี่บ่มีแปงเห็น
จ้า จ้า ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
เจ้าเห็นเป็นตัวหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวเองนะ 25โอ้ โอ้ ท่านผู้ชม ตัวแปงเห็นเด้อจ้า ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อ แปงเห็นเลข เบิ่งยากเว้ยเบิ่งใกล้ๆ เอาสิซะไป53ก็ได้93ก็ได้25ก็ได้ที่แปงเห็นนี่ค่ะจ้า53 93 25
โอ้เจ้าเห็นสิติ
เห็นจังสั้นแล้วเจ้าว่าข่อยบ่ต้องข่อยเอิ้นเจ้ามาสิข่อยว่าจังเด้นี่
โอ้93กับ75ได้ว่าแต่ว่าก็เห็น93ข่อยเห็น93กับ75มีไอ้แปง
คืออยู่ ไปเบิ่งไหม
ครับครับครับ ฮะ หันเลขเสาดอกบังหัน เอาเป็นได้ตามพื้นตามศาลปู่เต่าดิท่านผู้ชม ก็นี่แหละครับ ศาลปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม คุ้มไม่ใช่แปง บ่ถือแข้งหัวกระถือคนนะ
แม่นจะมองเลย โอ้ยกลุ่มตุกไข่ กูมือนี่ เขาเน้นช่องเจ้าอย่างเดียวด้วย ช่องเจ้าดิ เขาสังเกตมาโดนตัวเขาจึงจับหูท่าน
สังเกตอย่าง
ต้องตัดเมีย เขาเอากัน ไม่เคยพลาดเพราะนะ เกือบทุกสารเลยกันเอาตัดเพราะนะ
โอ้อะ กะ ผู้เพิ่นได้ก็เพิ่นดีใจตัวเนาะก็ดีใจน้ำเพิ่นนั่นละเอาท่านผู้ชมเห็นหยังบ่ครับยุทธนาเจ้าเห็นหยังบ่ไม่ใช่แปลงนั่น
เห็นอยู่เกตซีนั่นมันกลางด้วยนั่น อยู่พื้นนั่นน่ะ
โอ้แม่นเจ้าครับเจ็ดสี่พะนะไม่ใช่แปลงเราเห็น
กับอัน847ค่อยเห็น
โอ้มีแปลงนี่เจ้าท่วงนี่ ยาวเลยตัวนี้
เฮ้ยยาวเดี๋ยว ฉันได้ท่วงจากหัวตาตาตัวข่อยอ่ะ ตาดีข่อยไม่อยากท่วงซื้อตัวข่อยย่านท่านผู้ชมว่าอัน เรียกหลายตัวซื้อตัว ขันซ่าข่อยจะท่วงบ่ เฮ้ย บ่สิเป็นกิโลพุ่นสิหางวาว
อ่ะไม่ใช่นี่ก็เว้ายาวไป ท่านผู้ชมที่หยังอยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมนั่น มีบ่ครับ27 61บ่คือจังไดอ่ะขอให้ท่านผู้ชม ให้เบิ่งเป็นแนวทาง นะครับเนาะไปเบิ่งหมองไม้บาดนี่ ไปเบิ่งเลขในพานกันนะ มีบ่พานเงินเด่นนี่ นี่แปง
จ้า
จะว่ามันหยังอยู่ในพาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งละ57 57บางกลางด้วยชัดอยู่ ก็เห็น57ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็ดนี่ชัด ก็เห็น57 กับ58เดี๋ยวเดี๋ยว ก็มีหยังอีบุ
มีหยังอีกล่ะ
จักละ
มีไว้จักละ
ข่อยเคยเว้าให้เจ้าฟังเด้อล่ะ เฮียนเพิ่นมีจัก ซื้อเพิ่นน่ะซื้อเอื้อยละ เขาไปถามตัวเจ้าจักเฮียนเอื้อยจักหลาบ่จักละบ่ เขาจักกับรถบ้านตัวบ้านตัวข่อย
โอ้ซื้อจักละ เอ้า ยอมซะนะ มีทางไปจนได้เนาะเจ้า
ติดเจ้าเด้อ มานำเจ้าหลาย
อ่ะแล้วแต่ ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะอยู่นี่มีบ่ อยู่พานนี่ล่ะท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางแล้วก็แคปไว้ ผมบ่สามารถสิไปทวงให้เห็นทุกตัวได้เพราะว่า ก็ให้เบิ่งเป็นแนวทาง เนาะครับเนาะไปเบิ่งเบิ่งไม้บัดนี้ มา เบิ่งแถวหลังปูกันนะ มาส่องเบิ่งแถวหลังปูเต่าให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
เบิ่งเลย ส่องดีๆเด้อ แถวหลังปูนี่ บ่แน่เด้อ
ครับครับครับ เอาครับท่านผู้ชม เห็นยังบ่
เฮ้ย มองข้อเพิ่นนั่น
โอ้ครับอ่ะครับท่านผู้ชมเบิ่งเอามองข้อ แต่ว่าออกดูพอนะครับเขาว่าเลขยุคข้อเพิ่นนี่ เอาท่านผู้ชมเห็นเป็นจังไดวันที่16มกราคม2566ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทาง เห็นเป็นอย่างบ่อยู่ละมองข้อปูเตา ท่านผู้ชม อันใดก็เกิดขึ้นได้ครับ อันใดก็เกิดขึ้นได้สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น อันนี้ก็เกิดขึ้นได้อยู่ศาลปูเตา แต่ว่าได้แน่ก็ชัดอยู่ดอกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอา สามตัวบักไงนึงนั่นน่ะ พุ่นน่ะ เอา เบิ่งก็คักก็จะเป็นงาม
ขอบคุณค่ะ
เจ้ามาขอบคุณข่อยยังเดี๋ยวนี้
เจ้าชมว่างามเด้อ
เอ้า ข่อยว่าเลขพุ่นแหม
ว่าเลขเจ้าคือเลี้ยวหน้ามาทางข่อยซั่นน่ะ
โอ้ยก็จังหวะมันซื่อๆดอกโอ้ยก็ไปหาคิดหลายเขาบอกว่าเลขงามเหมือนจะได้เจ้าของสิ่งขอบคุณค่ะพ่อนะเอ้ย
จักละ ข่อยบ่งามซั่นบ่ข่อยถามเจ้า
ก็งามอยู่โอ้ยอย่าสิไปหายใจน้อยเลยเจ้า มามามาเบิ่งเลข
จ้าจ้า
พุ่นเห็นบ่เจ้าทวงให้เพิ่นเบิ่งนี่เป็นหยังไรไม่ใช่แปงกินมาหา แง่งตะคิงเลย ลูก หาห่มสะแบงเหรอ
เฮ้
ท่านผู้ชมเบิ่งเอาแม่นหยัง 675 ครับ ที่พ่อทองแหล่เห็นอยู่ห่างกันนะครับเด้อ พ่อทองแหล่สิท้วง 675 นี่อยู่คอปู่เต่า บัดทีนี้กะเท่านี้ละ บ่ได้ไปเบิ่งหลายดอก ท่านผู้ชมสิแคปไว้แล้ว มาเบิ่งทั้งแถวแถวข้างนี่เพิ่นซอกแซก พ่อทองแหล่ส่องให้เบิดละ ให้เห็นเบิดละ เอา เบิ่งเอา อยู่ในซอกนี่แม่นหยัง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น เบิ่งเป็นแนวทาง แนวถนนนะครับเนาะ เอา พอเป็นยากระสอกกระใส พอเบิ่งแล้วก็พอได้นอนหลับ พอได้ไปฝันไปหยังไปนำหมู่นำหยังเข้าไป อ่ะ ปืนนี่มีบ่นี่ ปืน มีอยู่ปืน แต่ว่าบ่มีเลข ปืนอีหยังนี่ในหั้น นี่แหละของแท้เพิ่น มันนี่หยังนี่ใน นี่นะครับ ปู่เต่าเด้อครับเด้อ ปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ นี่นะครับ เอา ผมสิซูมให้เบิ่ง ผมสิบ่หยิบออกมา ผมสิส่องให้เบิ่งว่าท่านผู้ชมเห็นหยัง แม่ใหญ่แปง
จ้า
มา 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 จะไปแสเจ้า แสดีๆ ตัวมานี่
แสจังนี้ คนย่างไปเบิ่งได้ยินเสียงหยังแขก
ได้ยินเสียงหยังแน่ก็สิย้านติเดี๋ยวนี้
กูย้านแล้วก็จะคู่ว่าเป็นหยังเท่านั้นล่ะ
แล้วมาเบิ่งนี่ อยู่กระดองเต่าเพิ่นนี่ อยู่นี่แม่นหยัง
เออ แม่นหยังแน่ มึงอะ สิท้วงให้เบิ่งแม่นหยังแน่
ท้วงมา
315 เบิ่งแน่
315 บ่ เจ้าเห็นหม่องใดอยู่นี่
กะจักล่ะ ก็ว่ากะเหลียวไปก็เห็น กันสิไปเบิ่งอีกเทื่อสองอย่างมันง่าย
เอ้า 315 กับ 315 11 ท่านผู้ชมให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น นี่คือศาลปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ 47 ก็มี แต่ว่าพ่อทองแหล่เห็นชัดแล้วล่ะ ว่าที่นี่เบิ่งไปเบิ่งมาก็จังเห็น มันเห็นแบบหลอนๆ ตัวครับ เห็นแบบโน่นนี่นั่นตัว 650 ครับ หรือ 065 ครับ ตัวนั้นคือพ่อทองแหล่ท้วงหม่องนี้ ไปเบิ่งหม่องใหม่บัดนี้ มีอยู่บ่ล่ะ อันเตี้ย เตี้ยอยู่ใกล้ๆ นี่ เบิ่งกันนะ เบิ่งเตี้ยกันนะ มีบ่ครับเตี้ย ในเตี้ยมีบ่ ในเตี้ย ในเตี้ยคือแก้วนี่แหละครับ แก้วเด้อครับเด้อ งวดที่แล้วในเตี้ยอยู่ไสผู้ผมส่องเบิ่งผมเห็น 57 พอนะ เอา นี่ก็ในเตี้ยอีกของปู่เต่านี่ เดี๋ยวพ่อทองแหล่เห็น เดี๋ยวในเตี้ยนี่พ่อทองแหล่เห็น 51 ในเตี้ย 51 เด้อครับเด้อ ท่านผู้ชมสิเห็นหยังในเตี้ยนั่นน่ะ เดี๋ยวพอต้องได้เห็นแล้วละ ฮู้เราไปในเตี้ย เมียเพิ่นชื่อแก้ว เตี้ยก็คือแก้วนี่ ผมความหมายผมนี่ ผมส่องเลขแก้วเด้ ให้เบิ่งอยู่นี่ เว้าให้งง
เดี๋ยวนะ เว้าให้เพิ่นงงตัวนี้ ในแก้วก็ในแก้วก็บอกเพิ่นนี่เป็นหยัง
เดี๋ยวกำลังสิบอกนั่นล่ะ ก็ว่าในเตี้ยจะก่อน เพราะว่าเตี้ยนี่เป็นแฟนเมแก้ว ก็เลยทวงในเตี้ยจะก่อน จังสิลงแก้วทีหลัง
โอ้ นี่ข่อยก็เห็นคือกันตัวในเตี้ย
เห็นหยังล่ะเจ้า
ในแก้วนั่นล่ะ
เห็นหยังอ่ะ
หาจะเป็นชัดเนาะเห็นเลย เลขห้าหลายวะ
ก็
โอ้ 51 57 ติ 951 ติ 651
ปล่อยให้ท่วงหลายท่วงยาว
เอาก็เห็นเด้เนาะ
ไปท่านผู้ชมไปเบิ่งหม่องใหม่ นี่แหละก็คือมีไอ้แปงท่วงนี่แหละ ท่วงเราหมู่เจ้าจะไปนี่เด้อ ไปครับ ไปเบิ่งหม่องใหม่กันนะ นี่ก็จะเริ่มยาพาดนี่ ครับ ของปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ นี่ อย่าลืมอย่าพลาดคือกัน บูรณะ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 47 เป็นไปได้เบิดครับ นี่นะครับเด้อ อันนี้เป็นไปได้เบิด สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น นี่เป็นแนวทาง ไปเบิ่งเลขธูปก็นะ ไม่เบิดไป นี่แปง เลขธูปไม่เบิดไป
เดี๋ยว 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 เบิ่งแล้วเบิ่งก่อน พอดี พอดี พอดี
ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกับมีแปง มา ท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขธูปนำกัน ปู่เต่าเพิ่นสิให้ตัวใด วันที่ 16 มกราคม 2566 แนงแงง ปู่เต่าหยิบเลขธูปให้พ่อทองแลและท่านผู้ชม 746 ครับ 746 หรือ 749 เพราะว่าเพิ่นว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันก็แล้วแต่ท่านผู้ชม 746 หรือ 749 สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น เลขธูปปู่เต่า ให้เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 16 มกราคม 2566 เท่านั้น ท่านผู้ชม ก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับนะ นี่ล่ะเพิ่นให้แล้วละ แล้วก็เลขเซียมซีเพิ่นให้ 571 ครับนะ งวดวันจำวันที่ 16 มกราคม 2566 เท่านั้น พอ บัดที่นี่ มาล่าบัดนี้ มาท่านผู้ชม เอา บัดทีนี้ก็พ่อทองแหล่คนเดิม ก็เอาส่ำนี้ มื้อนี้ก็แม่ใหญ่แป๋ง กับขอลาท่านผู้ชมไป พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ เพิ่นก็ให้แล้วละ ปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ เลขธูปเพิ่นก็ให้แล้วละ 746 หรือ 749 เลขเซียมซีเพิ่นก็ 571 นะครับเนาะ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือระวังเท่านั้น แม่ใหญ่แป๋ง ไปเฮากลับบ้าน จะสิไปศาลได้ต่อดอก
จ้า ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ เฮงๆ วันที่ 16 มกราคม 2566 จ้า รวยๆ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
ครับ อ่ะ บัดทีนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ รวยๆ วันที่ 16 คือแม่ใหญ่แป๋งว่านั่นล่ะ 16 มกราคม 2566 ให้ได้รางวัลใหญ่ หรือว่าเลขธูปเลขเซียมซีมาขอ ปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่เพิ่นก็ให้แล้ว ให้โชคให้ลาภพวกผู้ข้ากับเอฟซีแล้ว มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมลากับปู่เต่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจัดให้พวกผู้ข้าจังๆ เนาะครับเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้โชคลาภกับปู่เต่า กับพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ เอาส่ำนี้ละ ให้ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆ เฮงๆ ทุกท่าน ถืกรางวัลใหญ่วันที่ 16 มกราคม 2566 เท่านั้น พ่อทองแหล่คนเดิมกะลากลับละลาบัดนี้ พ่อไปหากินข้าวเที่ยง ตำบักหุ่ง เผ็ดๆ ปิ้งปลารสตัวใหญ่ ผักกระดองมา แจ่วบอง ข้าวเหนียวฮ้อนเนาะ แม่ใหญ่แป๋ง
จ้า
ไป มาที่นี่ สวัสดีครับทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ปู่เต่าผู้ยิ่งใหญ่ พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ จัดให้ท่านผู้ชมนี่ละ ปีใหม่เฮงๆ รวยๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป